สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับ Xiaomi 14 Series นะครับ ซึ่งมันจะเปิดตัวในเร็วๆนี้แล้ว แล้วก็ น่าจะเข้าไทยด้วยนะครับ ว่าแต่ตัวจะมีตัวไหนเปิดตัวบ้าง จะเป็นสเปคยังไง เราไปรับชมในวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ สำหรับตัว Xiaomi 14 Series เนี่ยเอาจริงๆเขาเปิดตัวมาตั้งแต่ประมาณช่วงเดือนตุลาของปีที่แล้วนะครับ แต่ว่าจะเป็นการขายที่เฉพาะประเทศจีนเท่านั้น แล้วก็ที่เปิดตัวมาที่จีนจะมี Xiaomi 14 กับ Xiaomi 14 ตัว Pro นะครับ ซึ่งหลาย ๆ แหล่งข่าวก็บอกเลยว่าตัว Pro เนี่ยไม่ขายนอกประเทศนะครับ ก็มีหลายคนแบบว่าเสียดายกันนะ แต่ไม่ต้องเสียดายนะครับ เพราะว่า Xiaomi 14 ที่จะวางจำหน่ายแบบ global ที่จะเปิดตัวในงาน MWC นะครับที่บาร์เซโลนาเนี่ย ก็จะเปิดตัวในวันที่ 25 เดือนกุมภาพันธ์นะครับ ตามเวลาที่ประเทศเขาน่าจะประมาณวันจันทร์น่าจะได้รู้เรื่องกันก็คือวันจันทร์26 นะครับ มันจะมาตั้งแต่ตัว Xiaomi 14 ตัวปกติอันนี้มาแน่นอนนะครับ ตัว Pro ไม่เป็นไร เพราะว่าจะมี Xiaomi 14 Ultra นะครับ รุ่นที่มันสูงกว่า ตัวนี้จะขายแบบ global ด้วยนะครับ นี่เรามาดูในหน้าเว็บของทาง Xiaomi กันก่อนดีกว่าว่าเขามีข้อมูลอะไรบอกเรากันบ้างนะครับบอกว่าอีก 11 วันจะเปิดตัวแล้วก็รวมถึงตัว IoT Product อื่นๆด้วยนะครับ นี่ก็ติดตามกันได้นะ เขาก็ไล่ไปถึงอดีตของ Xiaomi ตัว Number Series นะครับ Xiaomi 13 13 Pro 3 Ultra แล้วมาต่อที่ตัว Xiaomi 14 Series จะมีรุ่นอะไรบ้างนี่นะครับ ก็เขาพูดถึงว่ามีการใช้ร่วมมือกับทาง Leica นะครับ เป็น Co-Engineer with Leica แล้วก็ได้ในเรื่องของตัวโทนสีหรือว่ารูปแบบการถ่ายภาพต่างๆนะครับที่เป็น Authentic ของตัว Leica เลยนะครับ ทีนี้ในส่วนของตัว Xiaomi 14 เนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นเลนส์ชุดใหม่ มาพร้อมกับเลนส์ตัวใหม่ของเขาเลยนะครับ ที่ไปพัฒนากันมาร่วมกับทาง Leica นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า จากข้อมูลที่มันหลุดๆมาในอินเทอร์เน็ตเนี่ย Xiaomi 14 Ultra นะครับ มันจะเป็นยังไงนะครับอย่างแรกเลยเรามาดูที่ Twitter นะครับ อันนี้เป็นเหมือนกับเป็นคนที่โพสต์ Twitter เขาดังในทางฝั่งอินเดียอยู่นะครับ คนนี้ข้อมูลค่อนข้างแม่นยำเลยนะครับ เขาให้ข้อมูลกับ Xiaomi 14 Ultra มาประมาณนี้นะ ก็จะมาพร้อมกับหน้าจอแบบ AMOLED นะครับ LTPO 120 Hz นะครับ ความละเอียดสูงเลยล่ะ Quad HD Plus นะครับ ขนาด 6.73 นิ้ว อันนี้ถ้าเทียบกับเรือธงด้วยกันเองก็ถือว่าอยู่ในระดับใกล้ๆกันเลยนะ อาจจะจออาจจะเล็กกว่าตัว S24 Ultra เล็กน้อยนะครับ ชิปเนี่ยเป็น Snapdragon 8 Gen 3 อันนี้เป็นเรื่องที่ปกติอยู่แล้วนะครับ มาพร้อมกับ Android 14 แล้วก็ตัว HyperOS ที่เป็น OS เวอร์ชันใหม่ล่าสุดของทาง Xiaomi นะครับ อาจจะลองดูว่าอาจจะมี AI feature อะไรเพิ่มขึ้นมาหรือเปล่านะครับ ในส่วนของตัวกล้องเนี่ยสเปคที่เขาบอกมานะครับ จะมีกล้องหลัก 50 ล้านพิกเซลนะครับ มีกล้อง Ultra Wide 50 ล้านพิกเซล มีกล้อง telephoto ตัวแรกเนี่ยซูม 3.2 เท่านะครับ 50 ล้านพิกเซลเหมือนกัน แล้วก็จะมีตัวกล้อง telephoto อีกหนึ่งตัวนะครับ น่าจะเป็น periscope แหละ ซูม 5 เท่านะครับ ก็ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล เท่ากับว่ามันมีแต่กล้องความละเอียดเท่ากันหมดเลยนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ดีนะ เพราะว่าเวลาที่มัน manage ไฟล์มันง่ายกว่านะครับ กล้องหน้าความละเอียดอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนตัวแบตเตอรี่เองเนี่ยความจุสูงเลยนะ สูงกว่าพื้นฐานเล็กน้อยเป็น 5,300 มิลลิแอมรองรับระบบการชาร์จแบบเสียบสายอยู่ที่ 90 วัตต์นะครับ อันนี้ อาจจะต้องรอดูข้อมูลทีนึง เพราะว่าปัจจุบันนี้ Xiaomi มันจะมีตัวชาร์จเร็ว 120 วัตต์ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวเลนส์เป็น Leica Optic นะครับ กันน้ำ IP68 แล้วก็ In-house chip เนี่ยผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นชิปเซตประมวลผลภาพแบบที่ vivo มีในตัว X100 อย่างเช่นตัว vivo V3 หรือว่า vivo V2 Plus นะครับ อันนี้หลาย ๆ แบรนด์ก็เริ่มทำชิปประมวลผลภาพเองกันแล้วนะครับ ทีนี้เราไปดูที่หน้าตานะครับ อันนี้มันเป็นข่าวหลุดมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็ยืนยันได้เลยว่า Xiaomi 14 Ultra ความน่าสนใจอย่างแรกคือมันเป็นเลนส์ตัว LEICA SUMMILUX นะครับ ปกติเนี่ย ตั้งแต่ Xiaomi ไป co-engineer กับทาง Leica มานะครับเขาใช้เลนส์ที่ชื่อว่า Summicron นะครับ Summicron มันจะเป็นเลนส์จริงๆก็เป็นเลนส์เกรดเดียวกับที่ Leica พัฒนานั่นแหละ แต่ว่า Summilux เนี่ยมันจะเด่นในเรื่องของรูรับแสงที่มันทำได้แบบรูรับแสงมันกว้างกว่านะครับ มันโดดเด่นเรื่องของการเก็บแสงเก็บอะไรต่างๆ ก็พอเป็นตัว Summilux นะครับ ตัวสเปคที่มันหลุดมาจากไอ้กรอบเลนส์ตรงนี้นะครับ บอกอะไรเราได้บ้างนะครับนี่อย่างแรกเลยคือ 1 ต่อ 1.63 อันนี้มันเป็นค่ารูรับแสงนะครับที่กว้างที่สุดแล้วก็ไปจนถึง 2.5 นะครับ ระยะทำการของเลนส์ตัวนี้ที่เป็น optical เลยคือ 12 ถึง 120มิลลิเมตรนะครับ เพราะฉะนั้น ultra wide มันจะกว้างขึ้นนะ แล้วก็ตัวไอเลนส์ซูมเนี่ยที่เป็น optical อยู่ที่ 120มิลลิเมตรนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวเลนส์จะเป็นกลมๆแบบนี้ มีรู 2 รูบริเวณตรงนี้ เดาว่าน่าจะเป็นพวก laser autofocus หรือว่าเป็นเซ็นเซอร์ในการวัดแสงต่างๆ แล้วก็ข้อมูลที่เพิ่มเติมขึ้นมาคือไอ้กล้อง 50 ล้านเนี่ยใช้เซ็นเซอร์ตัวใหม่ของทาง Sony นะครับ LYT 900 เป็นซีรีส์ใหม่ของทาง Sony เขานะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูกันว่ามันจะ ถ่ายออกมาแล้วเป็นอย่างไรนะครับ ตัวนี้น่าสนใจ แล้วเขาก็บอกสเปคเพิ่มเติมนะนี่รู้กันอยู่แล้วเนาะ Snapdragon 8 Gen 3 นะครับ แล้วก็ RAM สูงสุด 16 กิก แล้วก็ความจุสูงสุด1 TB แบบ UFS 4.0 นะครับอ๋ออันนี้มีเพิ่มเติมมานะครับ นี่แบตเตอรี่ความจุไม่เท่ากันเนาะก่อนหน้านี้เขาบอกว่า 5,300 นี่บอก 5,180 มาลุ้นอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เรื่องของการชาร์จดูเหมือนจะ confirm กันแล้วแหละ ก็เพราะว่าตัวนี้มันเป็นชาร์จไร้สายกับตัวชาร์จมีสายแยกกันนะครับ ตัวนี้รองรับชาร์จมีสาย 90 วัตต์นำตัว Ultra นะ แล้วก็ชาร์จไร้สายอยู่ที่ 50 วัตต์นะครับ ถัดมาทีนี้หลุดมาแบบ เป็น รูปที่มีคนแบบไปพบว่ามัน test แต่ผมว่ารูปนี้มันดูตั้งใจหลุดเหมือนกันเนาะถ้ากับมองกันอีกมุมหนึ่งมันแบบว่า มันดูตั้งใจหลุดอ่ะก็ทำให้เห็นนะครับว่าตัว Xiaomi 14 Ultra เนี่ยอันนี้เขาจับอีกเครื่องนึงน่าจะเป็น Xiaomi 14 ถ้าไม่ตัวปกติก็เป็นตัว Pro นะไอ้เครื่องที่อยู่ฝั่งทางขวามือของคนที่เขาถือนะครับซ้ายมือของเรานะ ก็ เขามีภาพหลุดมาตรงนี้นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยมันก็มีข้อมูลใกล้ๆของเดิม แค่บอกว่ามันมีรหัสติดอยู่ที่ตัวหลังเครื่องเขาก็ไปส่องกันมาดูว่ามันแต่ละตัวเลขที่มันขึ้นมันแปลว่าอะไรนะครับ อันนี้ test น่าจะ test อยู่ในที่ เป็นตัว EU ก็คือเป็นตัว global version นั่นเองนะครับ แต่มันจะมีรูปที่มันชัดกว่านี้ ผมไปหามานะครับ ก็มันคือ real life photo ตรงนี้เลยอันนี้ชัดมากนะครับ ก็คือเขา crop เข้ามานั่นแหละ เนี่ยมันมีการทำเหมือนกับว่าเอาเคสมาใส่เพื่อให้แบบไม่รู้ว่ามันเป็นมือถือรุ่นอะไรนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราพอจำ detail ของไอ้ตัวกล้องข้างหลังตรงนี้ได้นะครับ แล้วเราเอามาเทียบกับ ไอภาพวงกลมๆที่มันหลุดมาเนี่ยผมว่ามันก็อยู่ในเบ้าเดียวกันเลยนะครับเนี่ยแค่เหมือนกับว่าพลิกด้านลงมานะครับ นี่ก็คือถือว่า ดีไซน์ก็คงออกมาในทรงแบบนี้แหละนะครับสำหรับตัว Xiaomi 14 Ultra นะครับแล้วก็ทาง เว็บ xiaomiui.net นะครับก็ได้ทำการสรุปสเปคของตัว Xiaomi 14 Ultra ไว้นะครับนี่เราก็จะมา recap ให้ฟังกันอีกทีนึงนะครับก็คือตัวนี้มาจากแบบ global นะครับแล้วก็Xiaomi 14 เนี่ยผ่านกสทช.แล้วแต่ว่าตัว Ultra ยังนะครับต้องมาลุ้นอีกทีว่า Ultra จะเข้าไทยหรือเปล่านะตัว Xiaomi 14 Ultra นะครับXiaomi UI บอกว่าแบตอยู่ที่ 5,180 มิลลิแอมป์นะครับรองรับชาร์จเร็วแบบ 90 วัตต์นะครับแล้วก็ชาร์จไร้สาย 50 วัตต์อันนี้ข้อมูลน่าจะตรงกันหลายๆที่แล้วนะครับในเรื่องของตัวกล้องเองนะครับ ก็มีเซ็นเซอร์ขนาดใหญ่นะครับเป็น LYT 900 นั่นแหละแล้วก็รูรับแสงอยู่ที่ 1.6 นะครับ f-stop อยู่ที่ 1.6 แล้วก็ตัว Pixel Size ก็คือ 1.6 เหมือนกันด้วยนะครับในส่วนของตัวเลนส์ซูมก็จะมีทั้ง 3.2 เท่าแล้วก็ 5 เท่าอันนี้มันจะไป match กับระยะของเลนส์ในการที่ใช้ซูมใช่เป็น 50 มิลพอดีหรือว่าจะเป็น 85 มิลอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีอีกหนึ่งเรื่องที่ อันเนี้ย Xiaomi 14 มันทำได้ก็คือในเรื่องของการเก็บช่วง Dynamic Range นะครับมันทำได้ถึง 13.5 EV นะครับตัวนี้ก็น่าจะเก็บในช่วงของ Dynamic Range ต่างๆช่วงของสีอะไรได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ เรื่องของตัวหน้าจอเองนะครับก็สเปคก็ตามที่ได้หลุดกันมานะครับแล้วก็ตัวหน้าจอดูเหมือนจะใช้งานกลางแจ้งได้ดีขึ้นแล้วก็เมื่อเทียบกับตัวหน้าจอของ Xiaomi 14 เนี่ย มันมีในเรื่องของความแม่นยำของสีที่สูงมากๆแล้วก็ ค่าของความแม่นยำสีถ้าเทียบในอุปกรณ์เซตเดียวกันของตัว Xiaomi นะครับมันก็จะเป็นสีที่ค่ามันเท่ากันหมดเลยไม่ว่าจะเป็นตัวแท็บเล็ต ตัวสมาร์ทโฟนก็ตามนะครับเรื่องของตัวดีไซน์ก็ออกแบบมาประมาณนี้ถือว่าดูในมือของคุณผู้หญิงที่ถือเนี่ยถือว่าใหญ่เหมือนกันนะเพราะว่ามันอาจจะจับถือมือเดียวได้ค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับสำหรับตัว Xiaomi 14 นะแล้วก็อาจจะมีความเป็นไปได้ด้วยว่านอกเหนือจากตัวฝาหลังที่เป็นแบบ Vegan Leather เหมือนอย่างตัว Ultra 13 Ultra รุ่นที่แล้วเนี่ยจะมีรุ่นที่เป็นฝาหลังเป็นกระจกแบบปกติด้วยนะครับก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันอีกทีนึงแล้วกันเนาะทีนี้มันมีหลุดในเรื่องของตัวสีมานะครับ สีของตัว Xiaomi 14 Ultra นะครับมันก็จะมี ทั้งตัวสีที่เป็นหนังนะครับแล้วก็จะมีตัวเป็นหนังสีขาวเป็นตัวสีน้ำเงินนะครับแล้วก็จะมีตัวที่เป็น Titanium Version ตามกระแสนิยมอีกด้วยนะครับส่วนเรื่องของตัวราคานะครับราคาของ Xiaomi 14 Ultra นะครับที่เขาว่ากันว่าจะเป็นตามนั้นก็คือ มีแนวโน้มว่าราคาจะเปิดตัวมาใกล้ๆของเดิมก็คืออยู่ที่ประมาณ 7,299 หยวนนะครับตีเป็นเงินไทยก็จะอยู่ที่ประมาณ 36,000 นิดๆนะครับสำหรับตัว Xiaomi 14 Ultra นะ แล้วก็อาจจะมีแนวโน้มว่าถ้าเป็นตัว Titanium Version เนี่ยมันก็จะแพงขึ้นมานิดหน่อยเป็น 8,000 หยวนนะครับก็เพิ่มขึ้นมาประมาณสัก เกือบ 700 หยวนคูณ 5 ไปก็บวกไปอีกประมาณ 3,000 กว่าบาทได้นะครับก็จะประมาณเกือบ 40,000 นะครับสำหรับตัว Xiaomi 14 Ultra ที่เป็นเวอร์ชันไทเทเนียมนะครับหน้าตาที่เขา render กันมา เป็นประมาณนี้อันนี้เป็นรูปจากการ render จากที่เขาแบบว่าเห็นภาพหลุดเห็นอะไรมาก็ลอง render กันดูหน้าตาประมาณนี้ไม่รู้ว่าถูกใจกันหรือเปล่านะครับสำหรับตัว Xiaomi 14 Ultra นะครับก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันทีนึงแล้วกันว่า Xiaomi 14 Ultra ของจริงหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ราคาเท่าไหร่ขายในไทยหรือเปล่านี่ก็ต้องลุ้นเหมือนกันนะสำหรับตัว Xiaomi 14 Ultra นะครับแต่อีกหนึ่งตัวที่ไม่ต้องลุ้นเลยเนี่ยคือ Xiaomi 14 Series นะครับตัวนี้ก็เข้าไทยแน่นอนนะครับมันผ่านกสทช.แล้วนะครับแล้วก็อันนี้เป็นหน้าเว็บ Official ของทาง Xiaomi ที่เป็นฝั่งประเทศจีนของเขานะครับ ผมก็ลองให้ตัว Safari มันแปลภาษามาเพื่อจะได้พอรู้ว่าสเปคเขาเป็นยังไงนะครับก็ตัว Xiaomi 14 นะอันนี้ก็เข้าไทยแหละ ตัวนี้เนี่ย ก็จะมาพร้อมกับขนาดหน้าจอที่แบบกระทัดรัดมากๆนะครับ 6.36 นิ้วนะครับถามว่าทำไมถึงใช้จอขนาดเล็กเพราะว่าเขามีความตั้งใจให้จอมันเล็กด้วยเหตุผลที่ว่ามันจะได้ถือในมือเดียวได้นะครับแบบนี้ถ้าเราลองแปลข้อความตรงนี้ดูนะครับ ปุ๊บมันจะบอกเลยว่าเป็นไซส์แบบคลาสสิกนะครับแล้วก็ one hand grip ก็คือสามารถถือด้วยมือเดียวได้แล้วก็ด้วยระยะความยาวของมันเนี่ยมันสามารถใช้มือเดียวในการถือแล้วก็ในการลากนิ้วไปมาได้เลยนะครับสามารถ control มือถือเครื่องนี้ได้ในมือเดียวซึ่งปกติมือถือเดี๋ยวนี้ถ้าจะไปหารุ่นแรงๆเนี่ยจอมันจะใหญ่หมดเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นรุ่นที่จอกระทัดรัดนะครับอาจจะตั้งใจมาชนกับพวก iPhone 15 โดยตรงหรือว่าเป็น S23 รุ่นเริ่มต้นที่จอมันขนาดพอดีมือหน่อยนะครับมีสีสวยงามนะผมว่าสีเขียวสวยดีนะครับผมค่อนข้างชอบสีเขียวตรงนี้แล้วก็ที่เปิดตัวที่จีนนะมันมีสีที่มันสั่งแบบเป็น limited custom color ได้ด้วยนะครับเป็นสีออกน้ำเงินน้ำเงินหน่อยมันแปลออกมาชื่อว่าสี Bay Blue นะครับ ก็ดูสวยงามดีไปอีกหนึ่งแบบตัวรูปทรงของ Xiaomi 14 เนี่ยจะดูเป็นมือถือแบบว่าทรงเหลี่ยมๆจอไม่ได้โค้งอะไรขนาดนั้นนะครับก็น่าจะถูกใจหลายคนนะที่ไม่ชอบจอโค้งแล้วก็เรื่องของความละเอียดของหน้าจอเนี่ย 1.5K นะครับมันก็เป็นอีกหนึ่ง standard ที่เพิ่มขึ้นมาในปีนี้นะเรือธงส่วนใหญ่จะเห็นว่าจอมันความละเอียดสูงกว่า Full HD แล้วแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ถึง 2K มันก็จะประมาณ 1.5K ก็จะได้ตัวความละเอียดพิกเซลอยู่ที่ 460 ppi นะครับจอก็จะมีความชัดขึ้นความสว่างหน้าจอสูงสุดน่าจะเป็นโหมด HDR นี่อยู่ที่ 3,000 nit นะครับเป็นจอแบบ LTPO เลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของความแม่นยำสีอย่างที่บอกไปนี่ไง CIE 2015 นะครับความแม่นยำสีก็จะอยู่ในระดับที่ถ้าไปเทียบกับตัวอ๋อนี่มันรวมทีวีด้วยนะก็จะเป็นเรื่องของตัวแท็บเล็ตตัวมือถือตัวทีวีจะเป็นโทนสีเดียวกันหมดเลยนะครับนี่ก็เป็นเรื่องที่ดีนะ ก็จะมีเรื่องของการถนอมสายตานี้ผ่านการรับรองจากทาง TV Rheinland อีกด้วยนะครับนี้ซึ่งอันนี้เป็นปกติอยู่แล้วเนาะมือถือเรือธงส่วนใหญ่รองรับหมดแล้วนะครับในเรื่องของตัวชิปประมวลผลนะครับ Snapdragon 8 Gen 3 นะครับนี่ The Third Generation คือถ้าเกิดว่าเราปิด Translate จะเป็นภาษาจีนหมดเลยนะครับ แล้วก็ใช้ RAM เป็น LPDDR5X นะครับ แล้วก็ ROM เป็น UFS 4.0 ซึ่งมีการอ่านเขียนที่เร็วมากๆ แล้วก็ LPDDR5X ที่อยู่ใน Xiaomi 14 เนี่ย สเปคของ RAM ความเร็วมันอยู่ที่ 8,533 เมกะบิตต่อวินาทีเลย ก็อยู่ในระดับท็อปนะครับ ชิปตัวนี้ 4 นาโนเมตร แล้วก็ในเรื่องของการระบายความร้อนเขาบอกว่าเขามีแผง Vapor Chamber ขนาดใหญ่เลยนะครับ ก็ดูพื้นที่ของตัวเครื่องมันอ่ะ มันกินพื้นที่ไปผมว่าก็น่าจะประมาณ 40-50% ได้เลยนะสำหรับตัวแผง Vapor Chamber ในการระบายความร้อนของเขานะครับ ก็น่าจะเอามังกรตัวนี้อยู่แหละ เพราะว่า จริงๆ Snapdragon 8 ตั้งแต่ตัว Gen 2 มาความร้อนทำได้ค่อนข้างดีนะครับ Gen 3 เท่าที่ลอง test มาก็ถือว่าโอเคอยู่ ไม่น่าจะร้อนอะไรมากมายนักเมื่อเทียบกับ Dimensity 9300 แล้วกันนะครับ ในเรื่องของตัวกล้องนะครับ รูปทรงของโมดูลกล้องอันนี้มันจะไม่เหมือนกับตัว Ultra ที่หลุดมาเลยเนาะอันนี้จะเป็นแบบทรงเหลี่ยมๆหน่อย มันจะคล้ายๆกับตัว Xiaomi 13T คล้ายๆกับรุ่นก่อนหน้าอย่างพวก Xiaomi 13 ด้วยนะครับ ก็ตัวนี้เป็นเลนส์ LEICA SUMMILUX นะครับ f-stop อยู่ที่ 1.6 นะครับ แต่ว่าระยะในการทำการเนี่ยในการซูมมันอาจจะไม่ได้ซูมได้ไกลเท่ากับตัว Ultra นะครับแล้วของเขานะครับถ้าเกิดดูจากในรูป render ของเขาเนี่ยนะครับก็จะเป็น 1.6 ถึง 2.2 นะครับ แล้วก็จะเป็นระยะอยู่ที่ 14 ถึง 75 มิลลิเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของความกว้าง ของเลนส์ Ultra Wide Xiaomi 14 Ultra ก็จะกว้างกว่าเพราะมันเป็น 12 ถึง 120 ตัวนี้เลนส์ซูม optical อยู่ที่ 75 มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับ ก็ f-stop 1.6 เป็นแบบ 7 ชิ้นเลนส์นะครับ ในเรื่องของภาพถ่ายมีถ่ายมาให้ดู ผมว่าก็ถ้าดูจากภาพตรงนี้นะ ที่ถ้าเราเข้าใจว่าเขาไม่ได้process เพิ่มนะ ถ่ายมาก็ลงเลยเนี่ย เรื่องของการเก็บ Dynamic Range ต่างๆ ดูดีมากเลยนะครับ แล้วก็เรื่องของแสงเงาต่างๆ ถือว่าโอเคเลย อันนี้ถ่ายแบบ silhouette หน่อยๆ ก็เห็น detail ในส่วนที่มันควรจะเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ ส่วนที่มันเป็นส่วนที่มืดก็ค่อนข้างทำได้ดีนะครับ ตัวเซนเซอร์เป็น LYT 900 นะครับ เซนเซอร์ขนาดค่อนข้างใหญ่แหละ แต่จะ ไม่ได้เท่ากับตัว Ultra นะครับ แล้วก็นี่ที่ผมได้บอกไปนะครับ ค่า Dynamic Range ของมันเก็บได้อยู่ที่ 13.5 EV เลยถือว่าโอเคเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Xiaomi 14 อันเนี้ย confirm ว่าเข้าไทยนะ แต่ว่าตัว Ultra เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ส่วนใหญ่ถ้าเกิดเพื่อนๆเข้ามาดูก็จะเห็นเป็นพวกของรายละเอียดของการถ่ายภาพอะไรต่างๆนะครับ ส่วนราคาของ Xiaomi 14 ก็แน่นอนผมว่าใกล้ๆของเดิมนะอาจจะไม่ได้ราคาสูงขึ้นอะไรเท่าไหร่นักนะครับ นี่เขามีเปรียบเทียบให้ดูด้วยนะครับ ระหว่างตัว Xiaomi 14 กับตัว Xiaomi 13 นะครับ เลนส์มันก็จะ ดูดีขึ้นนะครับ f-stop กว้างขึ้นนะครับ ถ่ายกลางคืนก็ควรจะต้องดีขึ้น แล้วก็เป็น Leica Summilux นะครับ ก่อนหน้านี้มันจะเป็น Summicron หมดเลยนะครับ จริงๆ Summilux เนี่ย ตอนที่แบรนด์มือถือไป co-engineer กับทาง Leica เนี่ย ก็จะมีรุ่นที่ใช้ได้ตั้งแต่ตอนนั้นก็คือเป็นหัวเว่ยนะครับหัวเว่ยส่วนใหญ่จะเป็นรุ่น Pro ที่มาพร้อมกับเลนส์ Summilux ซึ่งมันจะได้ค่ารูรับแสงที่สว่างกว่าไอเลนส์พวก Summicron หรือว่าตัวอื่นๆของเขาอะนะครับ ก็หวังว่ารอบนี้ต้องลุ้น 2 เรื่องเนาะราคา Xiaomi 14 เท่าไหร่ แล้วก็ Xiaomi 14 Ultra เข้าไทยหรือเปล่า ถ้าเข้าไทยราคาเท่าไหร่นะครับ ส่วนตัวเครื่องหรือว่าพวกรีวิวต่างๆ ติดตามช่องเราไว้นะครับ ไม่พลาดแน่นอน แล้วก็ น่าจะได้ลองเล่นลองจับกันเป็นเจ้าแรกๆนะครับ กดติดตามกด Subscribe ไว้เลย ว่าแต่เพื่อนๆนะครับ คิดเห็นอย่างไรกับ Xiaomi 14 Series ที่จะเปิดตัวในเร็วๆนี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์กันได้ แล้วก็คิดว่ามันจะดีพอที่จะสู้กับ S24 Ultra สู้กับตัวตึงสายถ่ายภาพอย่าง vivo X100 Pro ได้หรือเปล่า ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ วันนี้เป็นข่าวสารที่มาฝากกันนะครับ ก่อนจากกันไปฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ